สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะมาเที่ยวที่เจดีย์บ้านหัวแหลม ซึ่งเป็นที่เที่ยวที่อยู่ใกล้ๆกับจุดชมวิวเนินนางพญาจังหวัดจันทบุรีค่ะ ทางเข้าด้านหน้านะคะจะเป็นเหมือนตลาดย่อมๆ ที่ชาวบ้านนะคะนำของมาขายให้กับนักท่องเที่ยว
เจดีย์บ้านหัวแหลมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกัน
บริเวณทางเข้าก็จะมีสะพานไม้ยาวลงไปในทะเลนะคะ เพื่อเป็นจุดชมวิวสำหรับนักท่องเที่ยว แล้วก็ไปสักการะเจดีย์สีขาวๆที่อยู่บริเวณกลางทะเลตรงนู้นค่ะ
ตอนนี้นะคะอยู่ตรงกลางสะพานนะคะ บรรยากาศดีมากเลยอะ น้ำใส
เจดีย์แห่งนี้นะคะสร้างมามากกว่า 200 ปีแล้วนะคะ เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวประมงนะคะ เวลาออกหาปลานะคะ เพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยเวลาออกหาปลาเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะเสี่ยงอันตรายจากพายุมากนะคะ
อันนี้เราก็มาถึงจุดที่สำหรับไหว้พระเจดีย์หัวแหลมแล้วนะคะ ก็ เจดีย์จะอยู่ตรงนู้นนะคะ จะข้ามไปไม่ถึงตัวเจดีย์นะคะ
ตรงนี้เป็นจุดสักการะ แล้วก็เป็นที่สำหรับนั่งชมวิวด้วยจ้า ที่นี่นะคะเขาจะทำเป็นสะพานไม้นะคะ ซึ่งจะมีจุดที่เราจะนั่งเล่นชมวิวนะคะ อากาศดีมากๆ เหมือนเรานั่งอยู่กลางทะเลเลยค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ